อันนี้เมื่อวานเป็นเหยื่อ ไอ้อันนี้นะ อุ้ย อุ้ย ติดเฮ้ย โอ้ มันไม่ติด ดู อันนี้ไม่ใช่เขียดป่ะ พาด เบ็ดหัก <laughs> นึกว่าไม่ติด โอ้ เป็นแผลหมดเลย มันถูมันไถ เลี้ยงกบ นี่พี่เขาเพาะพันธุ์เองนะครับ เนี่ย ลูกอ๊อดเริ่มออกแล้ว อันนี้มันกี่ตัว ไม่ ตอนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ
พ่อพันธุ์ 15 คู่
15 คู่ โอ้โห ลูกออกเป็นหลายพันนะเนี่ย ดู อันนี้ได้กี่วันแล้วพี่ 15 15 นี่ออกไข่เหรอ
15 ฟักเลย เป็นตัวเลย มันเช้าก็เป็นตัวแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็จะแยกมาใส่อย่างนี้นะครับเนี่ย ส่องเขียด เจอกบ ออกมาแล้วฝนไม่ตกแต่ออกเลย ต้องแหทอดเอานะเนี่ย ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้เอาแล้วเป็นวันหยุดนะครับ แต่ฤดูนี้นะครับ ไม่ไหวเลยหยุดนะครับ ร้อนมากๆนะ วันนี้ผมก็เลยมาที่สวนตั้งแต่ ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้านะครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยนะ กลับจากที่ทำงานมาดึกนะครับ เมื่อคืนเลยกลับมาปักเบ็ดไว้ประมาณ 4-5 คันนี่แหละ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะติดไหม ปลาจะกินเบ็ดไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาใกล้ๆก่อนครับ หน่อไม้ตัดไปแล้ว หาข้าวกินมาได้นะ มีฝั่งนี้จำได้ว่ามี ไอ้ฝั่งนี้มีสองคัน แล้วก็ฝั่งนู้นสามคันหรือห้าคัน นี่หนึ่งคันเห็นไหม พันกันอยู่เนี่ย พาด เบ็ดหัก นึกว่าไม่ติด โอ้ เป็นแผลหมดเลย มันถูมันไถ โอ้ ไว้นี่ก่อน ปลาดุก เมื่อคืนใช้เหยื่อเขียดนะฮะ เบ็ดหักเลยนะฮะ เนี่ย ปลายมันหักไปเลย ดูดิ ก็มีปลาอะไรใหญ่กินอะ ไม่ช่อนไงดุกนะ เพราะบ่อเนี้ยปลาดุกมันเยอะนะครับ ปลาช่อนก็เยอะ แต่นี่เราได้แล้วหนึ่งตัว ปลาดุก ปลาดุก โอ้โห มีแต่แผล เหลืออีกสองคันว่ะ สามคัน โอ้ ไม่แน่ใจแล้ว เอาเบ็ดมีกี่คันนะ เดี๋ยววันนี้ต้องหามาเพิ่มละนะ เออ น่าจะมีสี่คันเลย อันนี้อะไร ติดไหมเนี่ย หลุดไปแล้ว อันนี้อะ มันจะกินแม่เนี่ย นิ่งๆ เฮ้ย เพื่อนๆ มีตัว เดี๋ยว โอ้ พันใบอยู่ โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห ไอ้ช่อนใหญ่ ไอ้ช่อนใหญ่ คืนนี้ต้องหาเบ็ดมาเพิ่ม ถ้ามีสี่คันเอง ไป เดี๋ยวที่ว่าจะไล่แหวกแนวไว้นะฮะ ผักตบ เพราะน้ำลงแล้วถึงนู่นอ่ะ แรกๆมันรกเนาะ กลัวงู โอ้ ตัวใหญ่มากเลย โอ้โหครับ เอ้ย จัดการก่อน สองตัวเลยนะนี่ ปลาดุกอีกตัวหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวลองตกปลาด้วยเนาะ มีปลาปะ อากาศเย็นนะอยู่เนี่ย ไม่ร้อนนะครับ โอ้บรรยากาศดีๆ ไม่ได้มา เช้า นั่งแบบนี้นานละ ลมเย็นครับ ไอ้ที่ ไถไว้นกมาอยู่เต็มเลย นกกระแตแต้แวดนะ โอ้เต็มเลย มานอนอยู่นี่เต็มเลยนะฮะ เป็นสิบอ่ะ เดี๋ยวเราตกปลาดูนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ตกแบบอันนี้ มา หลายวันเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อวานก็กลับดึกนะครับ เลิกงานดึก อาหารก็จะหมดแล้วแข็งเป๊กเลย ไม่รู้โอเคไหม จะ work ไหมนะอาหาร ก็เดิมๆครับจะหมดแล้วล่ะ ผักตบชวาก็เยอะนะเพราะว่าตะขอผมอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอว่าจะเอาขึ้น ลุ้นหน่อย อย่าให้ตกนะ ถ้าฝนตกเนี่ยอยากให้ตกมากนะครับเพราะว่าผมปลูกต้นกล้วยอะไรเงี้ยปลูกไว้ตอนนั้นฝนมันตกอยู่เนาะ แล้วก็หายไปหลายวันเลยแล้วก็ตอนนี้จะตายแล้วครับตายหมดแล้ว เอาพันธุ์กล้วยหอมมาจากสกลนคร กล้วยน้ำว้าพันธุ์เกษตรนะครับก็ ไม่น่าจะรอดละ ได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลา เย็นเลยนะ เมื่อเช้าผม หลังจากที่เรามายามเบ็ดมาดูเบ็ดปากนะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ได้ปลาเนาะ มีปลาช่อนตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งปลาดุกผมเอาใส่กระชังไว้ละแล้วก็มันมีปลาช่อน ไอ้มันมีบ่อที่วิทย์หนก่อนอ่ะ อยู่ดีมันก็มุดขึ้นจากดินมาให้ได้ปลาช่อนอีกเป็น2ตัวเลย แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ก็พอกินได้ ผมก็เลยเอาผักตบชวา ขึ้นนะ เพราะมันตกปลาไม่ได้เลย มันลมไปพัดไปพัดมาเลย ตอนนี้ก็ แหวกไว้ประมาณ 4-5 ที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะไว้ปักเบ็ด แต่ว่าเราก็ใส่เหยื่อไว้นะ มีเบ็ดอยู่ 4-5 คันนี่แหละ ใส่เหยื่อลูกปลากระดีไว้นะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร ครับ แล้วก็ ผมกำลังมองหาเบ็ดขวดอยู่ตอนนี้ มันมีเบ็ดขวดอันนึงที่ผมใส่ เหยื่อปลากระดีไปเหมือนกัน แต่ว่า ขวดมันหายไง กำลังมองดูอยู่ว่าปลาช่อนกินเปล่า ฝนก็ไม่ตกเนาะอากาศร้อนจัง กำลัง มองเบ็ดขวดเดี๋ยวถ้าเจอในน้ำเดี๋ยว ต้องเอาเรือนะลงไปเดี๋ยว เราลองเดี๋ยวผมลองเอาเรือลงไปหาดูกันดูเฮ้ย ตรงนี้นี่ ใช่ปะ เดี๋ยวค่อย ลองเขี่ยดูไหม ตอนนี้เราไม่มีไม้ ใหญ่ มีแต่เบ็ด โหเบ็ด ผักตบมันออกไม่หมดเนาะ ขาดไปเลย โอ้ อย่าง กำลังจะดูว่าไอ้ขวดเนี่ยมัน หัวทิ่มอย่างนี้ มันมีปลาหรือเปล่า ปลาอะไรติดไหมยังจะดูนะฮะ ไม่น่ามี ถ้ามีนี่ไอช่อนกินนี่มันคงจะปึ๊ดๆไปแล้วนะ นี่เรามาลุ้น ถ้า คืนนี้นะลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นเขียดดู นะครับ เบ็ดไม่พอนะเบ็ดปักมาขอพี่เขาสองอันนี่ มาดูพี่เขาทำ บ่อเลี้ยงกบ นี่พี่เขาเพาะพันธุ์เองนะครับเนี่ยลูกออสเริ่มออกแล้ว อันนี้มันกี่ตัว ไม่ตอนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะ
เพาะพันธุ์15 คู่
15 คู่โอ้โหลูกออกเป็นหลายพันนะเนี่ย ดู อันนี้ได้กี่วันแล้วพี่
แต่วันที่15
15 15นี่ออกไข่เหรอ
15ฟักเลยเป็นตัวเลยมันเช้าก็เป็นตัวแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็จะแยกมาใส่อย่างนี้นะครับเนี่ย
เช้าก็เก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ากลุ่ม
โอ้
ปล่อยไข่ เที่ยงก็ออกฟักหมดแล้ว
กี่วันหางมันหายอ่ะ
ประมาณเป็นเดือนอ่ะ
เป็นเดือนใช่ไหม โอ้น่าสนครับดู นี่เขาก็มีแบบระบบ เนี่ยเห็นไหมท่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ออกทางนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยมีท่อน้ำทิ้งหมดเลยเนี่ยทุกบ่อเลย เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานพี่เขา มาศึกษาก่อน โอ้โห นี่นะครับ กบรายได้ดีเนาะเท่านี้เนาะดีไหม100 กว่าบาทนะ
ขายไม่ทันนะ รายได้มันน้อย
กบน้อยนะ ไม่พอขายอยู่สำหรับเขตอุตสาหกรรม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสวน เกษตรนะครับรวมกันหลายเจ้าเลยผมก็อยู่โน่นบ่อปลา น่าทำนะ อันนี้ก็ ตอนนั้นเลี้ยงไก่แต่พอทีเนี้ยไก่มัน โดน หมาโดนอะไรกินอ่ะมันออกได้นะ ก่อนเลี้ยงไก่มันเป็นเป็ด นี่เขายังเอาห่านเอาเป็ดไว้อยู่นะครับ มีไก่ชน ถ้าเลี้ยงกบได้แจ๋วเลย เพราะว่าที่นี่เป็นเขตอุตสาหกรรมนะครับเขตโรงงานคนเยอะ ก็ ไม่พอนะ ไม่พอต่อผู้บริโภค นี่เอาเบ็ดไว้นะครับรอมืดๆก่อนว่า จะหาเขียดมาปักเบ็ดดูก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จาก สวนพริกมาเป็นสวนบวบนะแล้วก็ พริกตายนะครับ ตอนนี้ก็ลงกล้วยไว้อยู่ ให้ปรับสภาพดินนะฮะ ฝนไม่ตกอีกกล้วยก็จะตายเพิ่งเอาน้ำมาลด แล้วก็ ป่าก็จะปลูกกล้วยเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวมาลุ้นปลาลุ้นอะไรกันต่อดีกว่า รอมืดรอค่ำก่อนครับ ค่ำมืดมาแล้วนะครับ พอดีไปบ้านกลับมา ก็จะมาส่องเขียด เจอกบ ออกมาแล้วฝนไม่ตกแต่ออกเลย ต้องแหทอดเอานะเนี่ย ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยได้หมานหนึ่งตัวละ นี่ ตัวใหญ่นะเนี่ย ดูดิ โอเค เดี๋ยวเราลองหาอีกเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวจะหาเขียดปักเบ็ดด้วยนะ ตอนนี้เราใช้เหยื่อลูกปลาเนาะ เดี๋ยวขอจับกบก่อนครับ ตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อ เปลี่ยนเหยื่อสักสองสามอันเป็นเหยื่อเขียด เหยื่อปลาก็เห็นมันกินอยู่นะฮะ เหยื่อปลา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตามกันต่อ ว่าเป็นไงครับ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ ส่องกบได้ตัวหนึ่งละ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ นี่ก็ดึกมากเลย กบได้ตัวเดียวเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อคนบ้านนอกนะครับ <laughs> คนบ้านนอกอยู่ในเมือง ก็ทำมาหากินแบบบ้านๆ ไปก่อนช่วงนี้ ไปดูนู่นก่อนเนาะ เผื่อเปลี่ยนเหยื่อนานละ เผื่อมันกินเบ็ดหรือยัง เหยื่ออะไร ปลา อันนี้เหยื่อปลา นู่นเหยื่อเขียด เขียดยังอยู่ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ โอเคครับ โอ้ย เพื่อนๆ มาสายหน่อยนะวันนี้ มาดูเบ็ดเมื่อคืนเนาะ เมื่อวาน เมื่อคืนที่มาจับเขียดแล้วก็ได้ <coughs> กบไปตัวหนึ่ง ก็เลยเอากบไปไว้ที่บ้านก่อน แล้วเอาเหยื่อเขียดมาใส่ได้สองคันเองเมื่อวานนะ รีบกลับบ้าน อันเนี้ยติดปะเนี่ย สภาพนี้ไม่น่าติด อันนี้เมื่อวานเป็นเหยื่อไอ้อันนี้นะ อุ้ย อุ้ย ติดเฮ้ย โอ้ มันไม่ติด ดู อันนี้ไม่ใช่เขียดป่ะ โห เริ่มเลยครับ ไป ขึ้น โอ้โห โอ้โห ตัวมันเริ่มเลย โอ้โห ดูคันเดียวอยู่นะ เดี๋ยวเก็บปลาครับ ครับ ต่อไปจากเมื่อกี้ อุ้ย เหลือแต่หัวปลา อันเนี้ย อันนี้กระเด็นขึ้นบนเลย หรือไง ไม่น่าติดมั้ง โอ้โห ต้องไปเหลาปลายใหม่ อันนี้ไม่น่าเหลือ ผมดูแล้วเบ็ดมันแข็ง อันนี้หมดเนาะ โอ้ย อุ้ย นั่นหักไปเลย เบ็ดมันเหมือนกับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องหาไม้ไผ่มาเหลา โอเคครับ ก็เหลือฝั่งนู้นอีกสองคัน ไม่น่าจะติดไหม อ่ะ ตัวเดียวก็คุ้มแล้วนะ ตัวใหญ่ละ ปลานอนนา ไม่น่ามีละ ชึบ เรียบร้อยเหมือนเดิม ก็ย้ายอันนี้มาใส่นี่กว่า รู้สึกอันนี้กินดีเหลือเกิน กลางวันนี่แหละ เอาดูดิ ติดไหม เอา นั่น โอเคครับ ได้ปลาช่อนหนึ่งตัว แล้วก็เมื่อวานได้อีกสองเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวก็เจอกันกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ขอบคุณกับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ การใช้ชีวิตนะ ของคนที่อยู่ในเมืองนะ ในเมืองทั้งนั้นเลย ล้อมหมดแล้วนะครับ โรงงานก็เต็ม เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ไม่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้นะครับ ก็เจอกันกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ